เลยนะครับ บ้านเตี้ยฉางเกอร์ ฉุบ ฝีมือดาบดีนี่ ขออภัยนะ ฝีมือฝีมือดาบดีนะ นี่เจ้าเฝ้าดูอยู่ก็ไม่ต้องการเราแล้วนี่ พวกคนที่พยายามจะแอบเข้ามาจะตายในน้ำมือของเจ้าแน่ นางเป็นยังไงบ้างล่ะ เจ้าเป็นห่วงนางดีนะ ข้าสัญญากับเหลียนเชียไว้แล้วข้าจะปกป้องความปลอดภัยของนาง ข่าวที่จูอูชินถูกวางยาพิษ ชีหานเซียน <coughs> ชีหานซานถูกปล่อยออกมาจากพระราชวัง ข้าเดานะ เจ้าคงรู้ดีว่าใครเป็นคนทำใช่ไหม ใช่ ดังดังนั้นแม้แต่เหลียนเชียงก็ไม่สามารถจัดการกับคนคนนั้นได้ ตำหนักบุรพา องค์รัชทายาทพะยะค่ะ ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่มีอะไร ได้ข่าวจูอูชินมาหรือยัง ตามรายงานสายลับของเราพวกพลังอำนาจยุทธภพได้พบเจอแม่นางจูซ่อนตัวอยู่ในบ้านเตี้ยฉางเกอร์ แต่บ้านเตี้ยฉางเกอร์เป็นองค์กรที่แข็งแกร่งมาก เลยพวกพลังอำนาจยุทธภพพวกนั้นมิกล้าลงมือใดๆ ส่งคนไปที่นั่นให้มากขึ้น บอกให้พวกเขาว่าต้องรายงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับจูอูชินมาให้ข้า องค์รัชทายาททรงเป็นห่วงแม่นางจูมาก แล้วพิธีอภิเษกสมรสกับไทจื้อเฟยจะจัดการอย่างไร คุยกันทีหลัง โอเคจบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกันเลยนะ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกันเลยนะครับ โอเคมาเจอในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คุณหนูสี่ คุณหมอลู่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ คุณชายรองเป็นห่วงท่านมาก เลยฝากข้ามาหาท่านแทน พี่ชายรองของข้าเหรอ เขารู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ที่นี่ องค์ชายเจ็ดได้แจ้งให้คุณชายรองทราบแล้วว่าว่าสถานที่ท่านอยู่ บ้านเตี้ยฉางเกอร์หลังนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรกันนะ ท่านไม่รู้จักบ้านเตี้ยฉางเกอร์ได้หรือไง ท่านเป็นคนของราชวงศ์หนิงจริงๆหรือ ที่จริงข้าไม่ใช่คนของราชวงศ์หนิง ข้ามาจากอนาคตไง โถเอ้ย ข้าเคยได้รับบาดเจ็บมาก่อนไง สมองข้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วยบอกหน่อยสิ บอกข้าหน่อยสิ ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรพิเศษ เป็นองค์กรนักฆ่าที่ใหญ่ที่สุดในยุทธภพ องค์กรนักฆ่า คนในนั้นล้วนเป็นนักฆ่าหรือ ใช่สิ รู้สึกตัวข้าเองหลงเข้ามาในถ้ำเสือแล้วนี่ ฮ่าฮ่าไม่ต้องกังวลหรอก มีจินเหลิน <coughs> ขอไป มีจินเหลินอยู่ด้วยท่านปลอดภัยดี จิงเหลินเขาหรือ นายน้อย นายน้อย จินเหลินเป็นนายน้อยของบ้านเตี้ยฉางเกอร์ เจ้าออกไปได้แล้ว ขอรับ เจ้าเอาแต่มองข้าแบบนี้ทำไม ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ เจ้าเป็นนายน้อยขององค์กรนักฆ่าที่ใหญ่ที่สุด ก็เท่ากับว่าเป็นบอสใหญ่แก๊งมาเฟียแล้วล่ะนะ แก๊งมาเฟีย ได้แก๊งมาเฟียปกป้องข้าไว้ยังรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยซะ แก๊งมาเฟียคืออะไร อยากรู้อยากเห็นงั้นหรือ เออ ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น โอเค จบแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะ ไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกันเลยนะครับ เพื่อนนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียน <coughs> ชั้นเรียนวิชาความรู้ระดับประถมศึกษาของครูจู่ แก๊งมาเฟีย วันนี้ข้ากำลังพูดถึงแก๊งมาเฟียคืออะไร แก๊งมาเฟียเป็นคำทั่วไปที่อธิบายองค์กรใต้ดินองค์กรอาชญากรรม เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมายโดยฝ่าฝืนคำสั่งของกฎหมาย เรียกอีกชื่อว่าโรบินฮูด หรือว่าแก๊งดำ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็รู้สึกดีมาก ยังไม่เข้าใจอีกใช่หรือไม่ ดี งั้นข้าจะโชว์ให้เจ้าดู ช้าก่อน เฮ้ นี่มันอะไรกัน ทำไมพวกเขาไม่ใส่อะไรเลย แบบนี้ไม่ให้เกียรติข้าเลยนะ อะไรของเจ้า พวกเขาคือนักฆ่าของบ้านเตี่ยฉางเก้อ ที่ข้าให้มาคอยดูแลปกป้องเจ้า นักฆ่าที่ดีเขาต้องไม่สวมเสื้อผ้าอะไรเลย งั้นเจ้าก็คงเป็นนักฆ่าที่แย่ที่สุดสินะ เจ้า ดุอะไร ไม่ให้ล้อเล่นเหรอ ใครจะกล้าล้อเล่นกับเจ้า ที่แท้นายน้อยก็เก็บซ่อนผู้หญิงเอาไว้ นายน้อยปกติเป็นคนเงียบขรึมไม่พูด นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นเขาพูดเยอะ เขาไม่เคยเข้าใกล้ผู้หญิงมาก่อนไม่ใช่หรือ เร็วๆสิ ซื้อให้หมดแล้ว แล้วก็เดิมพัน เจ้าทำอะไรอยู่ เล่นการพนันไง แก๊งมาเฟียก็เป็นเช่นนี้นี่ เริ่มได้ ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ ใครกล้าเล่นการพนันกับนาง ข้าจะฆ่ามันให้หมด นายน้อยไว้ชีวิตข้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว พวกเจ้าจะรีบไปไหนกัน ทำไมเจ้าต้องมาดุข้าด้วย ข้าก็แค่แสดงให้เจ้าเห็นถึงการเข้าร่วมแก๊งมาเฟียเท่านั้น บ้านเตี่ยฉางเก้อไม่ใช่แก๊งมาเฟียและไม่ใช่บ่อนพนัน หากเจ้าอยากจะอยู่ที่นี่เจ้าต้องทำตัวให้ดีๆ ก็ได้ เขตของเจ้าเจ้าเป็นคนตัดสิน เสียงท้องร้อง โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ ไปเจอกันตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากันเลย ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากันเลยนะครับ สถานการณ์เก้อเขิน เมื่อกี้เสียงท้องร้องใช่ไหม ฮ่าฮ่าข้ารู้สึกหิวนิดหน่อย ข้าจะพาเจ้าไปที่ห้องครัว ไม่ต้องลำบากหรอก เจ้าแค่บอกมาว่าห้องครัวอยู่ที่ไหน ข้าจะไปเอง ระวัง ฉุบ อันตราย ทุกที่ในบ้านเตี้ยฉางเก้อมีอาวุธซ่อนอยู่ทุกที่ หากข้าไม่พาเจ้าออกไปไหน เจ้าอย่าได้ออกมาเดินเพ่นพ่านอีกเป็นอันขาด งั้นขอบใจเจ้ามากนะ ที่แห่งนี้อยู่ยากยิ่งกว่าในพระราชวังซะอีก ถึงแล้วห้องครัว ที่นี่มีทุกอย่างเลย เจ้าอยากกินอะไรก็กินตามสบาย หมายความว่า <coughs> ความหมายของเจ้าคือให้ข้าทำกินเอง เออใช่แล้ว หลายวันก่อนพ่อครัวที่ถูกวางยาในการแข่งขันยาพิษ ส่วนพ่อครัวท่านอื่นก็ยุ่งกับการดูแลเขา เจ้าอยากกินอะไรก็คงต้องลงมือทำเองนะ เล่นการ <coughs> เล่นการแข่งขันพิษสมกับเป็นแก๊งนักฆ่าจริงๆ หนึ่งชั่วยามต่อมาประมาณสองชั่วโมงนะ หรือเปล่า ผมไม่รู้นะเนี่ย น่าจะเดาๆ น่าจะประมาณสองชั่วโมง ข้าอิ่มมาก งั้นตอนนี้ก็กลับไปห้องได้แล้วสิ อะไรนะ ต้องกลับมาห้องอีกแล้ว ไม่ได้เด็ดขาด ข้าไม่กลับ อยู่แต่ในห้องทั้งวัน มันน่าเบื่อจะตาย แล้วเจ้าอยากทำอะไรล่ะ ข้าจะเล่นไพ่นกกระจอก ข้าจะ ข้าบอกว่าข้าอยากเล่นไง ไม่อย่างนั้นเจ้ามาเล่นกบ <coughs> เล่นกบกระโดดกับข้าไหม เร็วสิ นาย แม่นายคนนี้อยากจะฆ่าคนเต็มทนแล้วนะ เจ้าจะฆ่าใคร ข้าเองไงล่ะ ก็ดี ห้องครัวมีมีดอยู่ แต่เจ้าอย่าทำให้มันเปื้อนสกปรกก็พอ อะไรนักหนา ข้าทำอะไรผิด ทำไมต้องมาเจอกับคนที่เข้าใจยากเช่นนี้ด้วย โอเค จบแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ไปเจอในตอนที่สองร้อยกันเลยนะ โอเค มาเจอในตอนที่สองร้อยกันเลยนะครับ ไอ้คนสารเลว เจ้าทำอะไรปล่อยข้านะ จินหลิน เจ้าทำเช่นนี้มันเกินไปแล้ว ก็ไม่นะ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าข้าเป็นผู้มีพระคุณของเจ้า ที่นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องตอบแทนกลับมางั้นเหรอ ในเขตบ้านเตียนฉางเกอร์ มีอาวุธซ่อนอยู่ทุกที่ หากว่าเจ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา จะบอกอย่างไรกับคนที่ส่งเจ้ามา ที่ข้าทำก็เพื่อเจ้าเลยนะ แค่เจ้าคอยตามข้าตลอดเท่านี้ก็ได้แล้วไหม ข้าไม่มีเวลามากนัก นี่อย่าเพิ่งไปสิ คุยกันก่อนสิ ปัง คงต้องพึ่งตัวเองแล้ว รู้แล้ว ฮะ คิดว่าแค่นี้จะเอาข้าอยู่งั้นเหรอ ดูถูกข้าเกินไปแล้ว หยุดนะ บ้าเอ้ย ใครน่ะ ปุบ แย่แล้ว หน้าจมดินเช่นนั้น ข้าคงช่วยอะไรไม่ได้ สงสัย หน้าคงต้องแบนอย่างกับไม้แน่นอน ชูเย่ <coughs> ขออภัยนะ ชูยู ไหนรับปากว่ากับ <coughs> ไหนรับปากกันไว้แล้วว่าจะไม่ถีบตูดกัน เจ้ามันเป็นคนไม่รักษาสัญญา สมควรโดนก็ใครให้ตูดเจ้าหน้า <coughs> อยู่ตรงหน้าข้าล่ะ เจ้านี่มันมาแบบดีๆไม่ก็ไม่ได้ ที่นี่มีคนปกติบ้าง <coughs> ไม่มีคนปกติบ้างเลยหรือไง มีแต่คนบ้าทั้งนั้น ข้าอยู่ห่างๆพวกเขาจะดีกว่า อย่าเพิ่งไป เจ้าคือผู้หญิงที่นายน้อยเก็บมาเก็บเอาไว้ เจ้าอย่าบอกนะว่าหน้าของนางกับนายน้อยของพวกเราคล้ายคลึงกัน ราวกับว่าคู่สามีภรรยาในตำนานใช่ไหม คู่สามีอะไรนะ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่สองร้อยนะครับ ก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ตอนที่สองร้อยแล้วไปต่อในตอนที่เรื่อง เกมการลงโทษของหญิงสาวผู้ชั่วร้ายกันเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ลงมาน่าจะเยอะเลยแหละ แต่เดี๋ยวลงให้วันหลังนะครับ โอเค บ๊ายบาย